ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดู chatgpt นะครับ เป็น AI Chatbot นะครับ เป็นปัญญาประดิษฐ์ เราไปค้นคำว่า chatgpt เลยนะครับ chatgpt นะครับ ก็จะเป็น AI Chatbot นะครับ เป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับ ที่สามารถสื่อสารผ่านข้อความกับมนุษย์ได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ chatgpt เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ปัญญาประดิษฐ์ AI ตัวนี้นะครับ เรามาที่เว็บตัวนี้นะครับ openai.com เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ มาทาย chatgpt นะครับ ลองเล่นดู นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าให้ทรบ2เรานะครับที่กำลังแก้ไขบทคัดย่อภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เราจะให้ทดลอง ให้ chatgpt นะครับ ทดลองแก้ให้เรานะครับ Can you make this abstract more professional ครับ professional นะครับ อันนี้เป็นแชทบอทนะครับ เป็น AI แชทบอทปัญญาประดิษฐ์ที่เราสามารถพูดคุยกับเขาได้นะครับ จะเหนือกว่า Search Engine ต่างๆนะครับ คือสามารถพูดคุยกับเราได้ สนทนากับเราได้เป็นข้อความนะครับ จากนั้นเราก็ไปเอา บทคัดย่อที่ต้องการให้ chatgpt นะครับ ช่วยปรับปรุงบทคัดย่อให้เรานะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่าง บทคัดย่อภาษาอังกฤษเก่านะครับ ทดลอง test ดูนะครับ Copy บทคัดย่อที่ อยู่ตรงนี้มานะครับ บทคัดย่อภาษาอังกฤษนะ ถ้าเราลองจะลองปรับดูว่าให้ chatgpt ปรับแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเราก๊อปมาเรียบร้อยแล้วเราก็ นี่ผมก๊อปมาแล้วนะครับก็วางไว้ที่ตรงนี้นะครับ และ กด Enter ไปนะครับ chatgpt ก็จะทำการปรับปรุงนะครับ บทคัดย่อภาษาอังกฤษให้เราใหม่นะครับ เป็นระดับ professional หน่อยนะครับ ให้มันดูดีขึ้น นะครับ เห็นได้ว่า chatgpt นี่ เก่งมากเลยนะครับ สามารถปรับปรุงบทคัดย่อให้เราได้ภาษาอังกฤษนะครับ ให้ก็ลองมาเล่นดูนะครับ ถามอะไรตอบได้ครับ chatgpt นะครับ AI Chatbot ปัญญาประดิษฐ์ตัวใหม่นะครับ อยากแนะนำให้รู้จักครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ